สวัสดีครับผม Akeinchina นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทานบะหมี่ท้องถิ่นของเฉิงตูที่ชื่อว่าตั้นตั้นเมี่ยนนะครับซึ่งร้านที่ผมจะเข้าไปกินในวันนี้เป็นร้านที่อยู่ริมทางร้านนี้นั่นเองครับโดยตั้นตั้นเมี่ยนหรือบะหมี่ตั้นตั้นนะครับจะแตกต่างไปจากบะหมี่ที่อื่นๆคือมีรสไปทางเผ็ดชาตามสไตล์อาหารเสฉวนนะครับซึ่งเขาก็จะนำเส้นบะหมี่ลงไปลวกในหม้อน้ำซุปและจากนั้นเขาก็จะปรุงเครื่องเทศต่างๆโดยการตักใส่ถ้วยเอาไว้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเขาใส่เครื่องปรุงเครื่องเทศลงไปมากมายหลากหลายชนิดเลยทีเดียวและจากนั้นก็วางทิ้งไว้เพื่อรอเส้นนะครับเมื่อเส้นสุกแล้วก็นำมาใส่ชามเมื่อสักครู่นี้แล้วเขาก็จะใส่หมูสับและโรยต้นหอมเป็นอันพร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยวเรามากินบะหมี่ตั้นตั้นกันครับ คลุกคลุกกันก่อนนะครับ เส้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคำแรกก่อนที่จะปรุงด้วยน้ำส้มสายชูดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันครับ แต่มันอร่อยนะฮะหมูสับของเขาออกไปทางเค็มนะครับ ตามร้านบะหมี่จีนนะฮะเขาก็จะมีนี่นะฮะออจิกโชนะครับน้ำส้มสายชูสีดำนะฮะมันเหมือนดึงรสชาติให้มันออกมาอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเครื่องเขาไม่เผ็ดมากนะฮะแล้วนี่ก็กินหมดแล้วนะครับ ตั้นตั้นเมี่ยนนะฮะอร่อยมากๆนะครับ ถ้าใครมาเสฉวนต้องลองมากินกันดูนะฮะ
Follow Akeinchina นะคะ。